ไอ้ว่าไหม หัวมือนี่เอ็ดบีนี่
สวย
ลงใส่กระโดดลงว่ะ
เอ้ยมันลงแล้วมันลงแล้วทีนึงทีนึงเห็นแล้วบ่ใกล้
ไม่เห็น
ตัวหนาเจ้าเจ้าหานขวานี่แหละเจ้าหานขวานี่แหละ
Okay.
อยู่หมองเขื่อนมาฟิล์ม
เออ มองดีมอง
เจ็บบอก
เจ็บเจ็บใกล้
เจ็บพักเจ็บพักสู้ตู่เลย
ก็ตัวเลยนะครับ
3 4 5 3 4 5ใต้แท่นร้อยตรงโดด ปักฟิล์ม
ดาวหนึ่งดาวหนึ่ง แตกหนึ่งแตกหนึ่ง
และดอกริมเลี้ย300 300ริมเลี้ยแถวๆพูดละ
เห็นละ
เหลือสองตัวเหลือสองตัว
อุ้ย
ยิ่งเลย
หัวไข่แตก
ไปทุบได้ป่ะจาน
โอ้มันสวนกันมาเม็ดเดียวแตกแล้ววะ
ใส่
อ๋อโถ
เหลือตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่ง
อีกตัวอยู่ไหนอีกตัวอยู่ไหน
ไม่เห็นนะ เอายา เอายามันดีใจ เองสวนเทียเดียวแห้งหาย
อีกตัวผู้ชายมาแล้วเขานี่นะว่ามันออกไป240แล้วบอกเฮ้ย
เอาเฮ้ย
เลยตกแดงแล้วมันสั้นโอ้ยมันเดี๋ยวก็ที่แรกนะครับผมจังไหนมันก็ให้
ตายแล้วบอกฟิล์มตายได้ปะ
ตายอยู่ไกลๆเบิร์ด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 
เทียบเอาอยู่แดงก่อน มันนี่มาที่แบกเลย
บ่ได้มาเบิ่งโดดเติบขี้นอนแห้งมันแน่โอ้ยบ่เบิ่งเอ้ยทางเทิงอัน195
เอามันมา
แม่นขาว
กระเป๋าเมิดเตี่ยโอ้ผมมี
กระเป๋าสาม
ผมมีเหรียญนั่นกระเป๋าเมิด
ใต้ตีนใต้ตีนเลยใต้ตีนเลย
มองก็เจอกัน ที่เรื่องไกล
มองดีดมองดีดมองดีด แบบเลยเมื่อกี้
โอ้โห
ใส่อีกตัวนึงอยู่ไหน
มันดีมันดี
ถ้าผมไม่
อีกตัวนึงนี้เสียงตีนมากเลย
คนนึงดีดว่าแม่นบ่
ยังหลบอยู่ยังหลบอยู่
นี่เสียงตีนมาแล้ว
หมูพวกมันตัวนี้เอาของไปนี่
ไม่ใช่ปะอืม
ใกล้บ้านเด็กก็เก็บเสียงเด้อตัวประกอบนี่
สวยสวย
ปอ
สวยสวยระวังระวังได้อยู่ห้อตึงเอาตึงเอา
มันมานะ
อิสระเกียร์เฮวันนี้พี่น้องพวกไปกดไลค์มาได้พี่น้องนะแต้มผมกับนี่ละพี่น้อง5,793หรือว่า5,800อะวะลืมเปลี่ยน
เลือดล้างนี่
บักป้อมบักป้อมระวังนะ
แตกแต่บอกความแตก
สวยเบิดว่าเบิดว่า
แล้วกดสกิลโคโนอย่างคือเออว่าจะเออไปจังไง
เวลาเขากดเขาแดดทะลุออกหมดแล้วเนี่ย
แรกออกได้ไหม
อีหลีมันเป็นแบบกดแล้วมันเป็นซึ่งสักงักไหมมันวัดจังไหนบ่
ไหนทับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เคลื่อนเคลื่อนเคลื่อน เอาหัวเอาหัว
สวยสวยเอาดีๆสวยสวย
ดาวดาวใกล้
ว่ายไม่น่าเสี่ยงหรอก
เขาลอยนึงเขาลอยนึงฟิล์มยิงขึ้นมาไอ้ว่างเหลืองเนี่ย
ฟิล์มนี่
เอาบักไหนอยู่น่ะ
ดาวไกล
สวย
รักนะผัวเค้า
ก็ได้
เนียงเลย ถึงจะกระทะ
ออกแบบว่า
งานแตกแบบ
แต่
ยืดดอกอร่อยครับ
เจ็บคักเจ็บคักไอ้วะแดง
มีของแต่งกับว่ามี บอก
แมวเอ้ยบ่ตาย
หลายตัวนะหลายตัวนะ
เอาเม็ดเอา หมอถือยิงสองตีเลย
หลายหลายอยู่หลายอยู่ ไอ้วะแดงเนี่ยจอรถอ่ะ
บ่ตายอีกแล้ว
ในบ้านอีก
เป็นที่ดีมากผมยังไงวะ
เอาดันเขาได้ดันเขา ในบ้านแหละ
เฮ้ยไม่เดียวแตกแล้วยิงมันแม่ แม่ไว้ แม่บักหลังยิงไป
มีหันมีเลย
บ่รู้ได้เฮือนในเฮือนบ่แน่ใจนะไอ้นี้มาไก่ไว้
ในหันเห็นอยู่ยิงเดี๋ยวขาวหรอกขั้นตอนมันถึงยิง ขั้นบอลมันถึงเขายิงตายเลย
บ่แน่ใจ
ยิงอยู่ ยิงตายเลย
ไปเห็นหลังมันยิง
นี่เสียง
แต่บางทีแตกเลยนะมันแลดออกไปฮะเนี่ยแตกปุ๊เลยไหม
ไปเห็นหลังมันยิงเข้ามา
ไปไปไปผู้ใด
ลงเขาลงเขานี่ เขา ที่บ้านแอลนี่เออแม่ง ว่าบ่แม่ง
ตายหัว
อยู่หน้ามันเห็นหน้ามันเห็นหน้า
เอา ไอ้หลังหินน่ะหลังหินไงเนี่ย
ดาวดาว เอาไป
ใจเย็นใจเย็นเขารอมันก็ได้ใจเย็น
คือ หาหินไกลๆแบบรักหินใหญ่พุ่น
เลือดที่เสียบหลักดาว
เนี่ย
เสียบหลักนะเสียบหลักนะระวังนะ ไอ้ว่าแม่
ไอ้ว่าบ่ติดนี่ เรื่องมาเนี่ย เอาไปไป
ปัง
ใส่ผู้ไหน
บ่ได้สิตั้งไอ้บ่ไอ้ว่า บ่คัน
เอ้ยนั่นแหละเห็นบ่อยู่ใกล้ไอ้ก็เป็นที่ไหนเฮ้ย
กินนี่ขี้กากเลย
สวยสวยอยู่ใกล้ไอ้ตายยากเปอร์เซ็นต์นะบอกเลย
แต่เราสิตายบ่
ใส่มันอยู่ใส่
ไอ้ว่านะ
ไอ้ว่าไหน ไอ้ว่าไหน
Okay.
ไอ้ว่าไอ้ว่าฝ่า ผมติดล่างแล้ว
อ๋อนี่วะ
Wow.
ลุกเมือง
จอยเนี่ย
Okay. Yeah.
แตกหนึ่งนะ จะกินทำไมเนี่ย ตึงมันตายได้บักตึงตีมันตายแล้วบักเห็นโดดขึ้นกบเลยเห็นโดดขึ้นกบเลยตายแล้วบักตึงอะถึงข้อ3แล้ว
บ้านเดียวไอ้ใกล้บ้านเดียว
อ๋อ
เอาแม่ตัวไหนเอาแม่
โอ้พระเจ้าจอร์จ
บักนั้นเจ็บหลายบักนั้นเจ็บหลาย
มันยอดมาก
บักนั้นเจ็บหลายนะบอมน้ำตัวน่ะเจ็บหลายบอม
โต
Wow.
โอ้ย ว่าอะไรคิวได้มีไปอะไรมาถามเบิ่งเด้อ
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงเขาชิมชิมแป๊บนึง
จะใส่ถุงมือ
ไป
จะลูก ตัก
หาคิวหาคิวครับ ไอ้ใกล้ทั้งหลังเก่าไหนไอ้ใกล้ หันกลับหลังไปที่บอกคิดยังไงวะ
อ๋อ
นี่ว่ะ
มีไอ้ว่านี่เออ
Wow.
เดี๋ยวตัวเดียว
สามบอกว่ะ
อ๋อ เดี๋ยว
โอ้ยพี่นี่ขี้กากว่ะ
แม่ตั้งไอ้ว่าดีเลยเนี่ยคาตาได้เขาสาปืนบอกดีไอ้ว่าเสียดีดีเล่แบบดีเล่หักเลย
กินเจ้ามาใส่ดิ อยู่ใส่เห็นแล้ว
ใกล้ บ้านเขียว เก็บเสียงอยู่นี่
เก็บเสียงอยู่ว่าเห็นโตอยู่
Wow.
ตายไปดีผม
เว้ย Select it, select it, forget so head forget hell
เมียน
อย่าตึงอย่าตึงอย่าตึงนะบอกแล้วเฮ้ยโพดอะวะ
ตัวเก่า ตัวเก่า